หมอปลายเปิดคำทำนายดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนระวังโรคระบาดใหม่เกิดภัยพิบัติ
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
เมื่อไม่นานมานี้ทางเพจโหนกระแสได้เผยคำทำนายของหมอปลาย พรายกระซิบ หรือภิกษุณีปลายช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหมอปลายได้เผยคำทำนายผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กระบุว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังเรื่องสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อนไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมดหลายครั้ง เพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงาม แถบอินโดนีเซีย บาหลี อาจจะเที่ยวได้แค่กลางปี หลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวังท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง คำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยประทุ ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยอาจรู้สึกได้ถึงความสั่น แต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะ น้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาวจะมากขึ้น และมีข่าวออกมาชัดเจน พิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษาได้มีกี่สายพันธุ์ และจะมีอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ ปีนี้จะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องภัยพิบัติ ดินประทุไฟประทุ เราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเมษายน เพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่ง เพราะมันจอดง่าย ลงง่าย สำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น ต่อจากนี้เราไม่พูดถึงโควิดแล้ว มันจะมีโรคใหม่ที่ผสมกันหมดเลย และมีเชื้อ เอช ไอ วี เป็นพื้นฐาน และมีเชื้อโควิดมาผสมเป็นโควิดรุ่นโบราณ และมีโรคเก่าเช่นกาฬโรค วัณโรค กลับมาผสมอีกรอบ คิดว่าจะเป็นโรคประดิษฐ์ โรคที่สร้างขึ้นจากประเทศที่หลวงพี่อยากเรียนภาษานี้ และเชื้อโรคมาจากหนึ่งในห้องทดลองของประเทศนั้น เขาสร้างเชื้อโรคนี้ขึ้นมาเป็นอาวุธ และก็ไม่ได้วางแผนจะฆ่าหรือกลืน แต่เอาทดลองแต่คุมไม่อยู่ควรระวังช่วงพฤษภาคม สิงหาคม กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก มาแน่ แต่เราก็ไม่คิดอะไรมาก เพราะสร้างความเสียหายน้อยกว่าโควิด สิบเก้า ส่วนเรื่องคดีใหญ่คดีสีเทาต่างๆ คดีพวกนี้จะหายไป ไม่ทราบว่ายังไง แต่ความรู้สึกว่ามันจะจบไป ยังไม่เห็นใครติดคุก ปลายทางก็จะเบา แต่ยังมีอยู่ ใช้ชื่อใหม่แต่เป็นคนเดิม ทุนเดิม แต่จะมีคดีใหญ่เรื่องการกู้เงิน เรื่องของการกลับมาของระบบเก่าๆ คล้ายแชร์ลูกโซ่ ที่ไม่ได้เรียกว่าแชร์ เป็นแนวเดิมๆ เสียหายมาก เป็นหลายร้อยล้านพันล้าน และเป็นคนดังที่รวยเหลือเกิน ฟอกเงินแล้วทำธุรกิจเป็นฉากหน้า มีแน่นอนภายในปีนี้
ปีมหาวิปโยค ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อนแรงดังไฟสุม เข้าสู่สภาพมิกสัญญี
ย้อนคำทำนาย หมอปลายภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานโงเ่เฮงลุงเปลี่ยนผิดที่ผิดเวลา ส่งผลกระทบดวงตกสุขภาพพัง หมอปลาย พรายกระซิบปัจจุบันสถานภาพนักบวช ภิกษุณีสุทัศนา เล่านิทานก่อนการเจาะดวงลุง โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ โงเ่เฮงเปลี่ยนผิดเวลาดวงแป๊ก พระปลายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงมือเจ็บ คุณลุงมือบวม คือมีครั้งหนึ่งได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอ เพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไรแน่นอนหลังจากนั้น พอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นละยังหน้าตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย ตึงจนคิ้วเด้งเลย โงเ่เฮงมันมีความสำคัญกับชีวิต และเราต้องดูช่วงชีวิตว่าเราควรจะทำหน้าตึง หน้าเหี่ยว ผมยาว ผมสั้นเมื่อไร ทีนี้เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ เหมือนมันมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง จะต้องเจ็บตัว สอง จะต้องถูกคนหักหลัง สาม คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล้มเพราะฉะนั้นเดือนประมาณเมษาพฤษภาสิ่งที่ท่านหวังไว้อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้ดวงเขาแผ่ว แผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในเริ่มจะไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหน แต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมา คำพูดเหมือนลม มันไม่มีความแข็งแกร่ง และก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหนหมู่ไหน มันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขา ด้วยปีกับอายุกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โงเ่เฮงมันเปลี่ยนดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วย เรื่องนโยบายทุกอย่างมันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางของทีมแดงที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกว่าลุงพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจเป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้โรคหัวใจขึ้น เพราะดูแล้วว่าสุขภาพคุณลุงปีนี้คือหนักมาก คือหน้ายิ้มไว้ ก็สงสารเหมือนกัน ก็ห่วงใย ก็อยากให้พักหน่อย การถอยมาหลายๆก้าวอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้น จริงๆถอยตอนนี้จะง่ายกว่า เพราะถ้าถึงเวลาตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้า เขาไม่ได้โดนยำปกติ แต่เขาจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้ว ทีนี้ก็คือนอกประเทศอย่างเดียว หรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลย แล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน สองถึงสาม ปีข้างหน้าจะไม่เอาเขาไว้ และก็ไม่ไว้หน้า ถอยยังทันอยู่ ยังไงถ้าถอยต้องถอยก่อนพฤษภาหรือพฤศจิกา อย่างไรก็ตาม พระปลายมองเห็นลุงไม่ยอมถอย ลุงจะต้องหาวิธีลงให้สวย แต่ลุงไม่ยอมลง เพราะฉะนั้นลุงจะต้องหาวิธีหาพวก ลุงก็หาพวกโดยการหาคนโน้น คนนี้เข้ามาอยู่กับตัวเอง สุดท้ายแล้วลุงก็จะตัดสินใจได้ว่า พวกที่ได้มาช่วยอะไรไม่ได้ ลุงก็เลยไปจับมือกับสีน้ำเงินและสีแดง ย้อนคำทำนายหมอปลาย พรายกระซิบถึงนายกคนใหม่ของประเทศไทย กลับมาถูกแชร์บนโลกโซเชียลอีกครั้งกับคำทำนายของหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลาย พรายกระซิบ ที่เคยพูดไว้ถึงนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย โดยหมอปลายได้พูดผ่านรายการแฉเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการทำนายดวงของประเทศไทยเอาไว้ว่าคนที่จะได้เป็นนายกคนใหม่คนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนั้น จะเป็นคนที่ถูกใจทุกคนเป็นอย่างมาก ซึ่งช่วงหนึ่งคุณมดดำถามว่านายกคนต่อไปก็คือคนเดิมใช่หรือไม่ หมอปลายกล่าวว่าคนนั้นที่เราจะเลือกกันจะถูกใจทุกๆคนมากๆ เป็นคนใหม่เอี่ยมเลยสดๆซิงๆ เราจะได้เมื่อไร หมอปลายกล่าวว่าอยากให้รีบทำอะไรกันก่อนเดือนพฤษภาคม เราต้องหาเรื่องเปลี่ยนแฟน หลังจากนั้นก็จะมีคนดึงคนอื่นเข้ามา เพื่อช่วยสัก หนึ่งถึงสอง เดือน ก็จะมีคนใหม่ขึ้นมา ทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคน ซึ่งหลายคนก็นำคลิปดังกล่าวออกมารีโพสต์ใหม่อีกครั้ง และถูกพูดถึงอย่างมาก หลายคนก็มองว่าถ้าเป็นไปตามคำทำนายของหมอปลาย นายกคนใหม่ก็จะเป็นทิมพิธาตามที่ประชาชนได้ลงคะแนนเลือกตั้งไว้นั่นเอง